มาดามหน่อยแฟนเพจสวัสดีจ้ามาพบเจอกันในช่วงกินข้าวแล้วก็เมามอยหอยของเพื่อนจ้าวันนี้น้าหน่อยทำราดหน้าเส้นใหญ่ไก่แล้วก็ลูกชิ้นลักบี้นะแล้วก็มีผักรวมที่สำคัญมีเห็ดหอมสด น้าน้อยปรุงเองตั้งแต่เช้านะคะลงครัวปรุงแต่เช้าเลยจ้าเพื่อนจ๋าสูตรน้าน้อยนะมันก็ตีแป้งตามปกติเหมือนเพื่อนเขาใช่ไหมแต่เราก็ใส่ไข่เข้าไปด้วยนะจ๊ะจะได้สีสันน่ากิน แซ่บ กินด้วยกันนะคะ ปรุงสามรสนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ภูมิใจในผลงานเจ้าของเลย <laughs> แซ่บแห้งเพื่อน เห็ดหอมสด วันนี้เราไปตลาดแต่เช้า ไปซื้อวัตถุดิบนะจ๊ะเพื่อนจ๋า กว่าน้าน้อยจะได้ ปรุงเสร็จน้าน้อยยุ่งมาก ยุ่งดูแล คนไข้สองคนนะจ๊ะที่บ้าน คือเก่าคือเดิม กินข้าวเช้าควบเที่ยงบ่ายสอง <laughs> แซ่บคุ้มค่าสมคำรอคอย น้าน้อยใช้เส้นใหญ่เส้นสดนะจ๊ะ เพื่อนเอ้ย ร้อนๆอุ่นๆกำลังดีสดแซ่บๆมีแฮง ปรุงสามรสจะเผ็ด ใส่พริกป่งพริกป่งว่าจังพริกป่น พริกป่นน้อยซื้อเจ้าประจำ เขาจะคั่วเองเสร็จแล้วเราใช้พริกไทยป่นแท้เลยนะจ๊ะ หอม หอมอร่อยมากเพื่อน ดูนะ โอ้ย กินด้วยกันนะคะ หิวหิวข้าว ที่แรกเราจะทำ กับข้าวอย่างอื่นนะจ๊ะ พอดีลูกชายน้อย เพื่อนอยากกิน ลูกชายอยากกินหลายวันแล้วจ้ะ แม่ครับ จะกินราดหน้าว่าซั่นว่า เพิ่นหัวแม่เฮ็ดแซ่บ <laughs> ย่องเจ้าของ <laughs> ขออนุญาตนะจ๊ะเผ็ด แต่ว่าลูกชายน้อยๆเพื่อน ไม่ชอบกินอาหารทะเล น้อยๆก็เลยอดใส่กุ้งกับปลาหมึกเพราะน้องเขาจะชอบกินเนื้อไก่นะจ๊ะ เพื่อลูกเนาะเพื่อนเนาะ เห็ดหอมสดอร่อยอร่อย ใส่แกงจืดลวกใส่ราดหน้าก็อร่อยมากเลยจ้ะเพื่อน ใครหิว มากินกับหนูหน่อยเด้อจ้ะเด้อ แซ่บอร่อยนัวเวอร์ หิวกับอร่อยรวมกัน เบิ้ลเข้าไปอีก กินข้าววันละมื้อจ้ะเพื่อน กินข้าววันละมื้อแต่คือกินมื้อหนึ่งก็ เต็มที่ไปเลย คอเสือหลวม <laughs> เส้นใหญ่เส้นสดยี่ห้อนี้ อร่อยมากจ้ะ มันจะไม่เหนียวมากเกินไปนะจ๊ะเพื่อน นุ่มกำลังดีแล้วจ้ะเด้อ นั่นแหละเบอร์พี่ตี้ว่าเลย ไม่ได้แกล้งพูดนะจ๊ะ อร่อยจริงๆ น้าน้อยเป็นคนทำกับข้าวอร่อย <laughs> ได้สูตรจากคุณยายคุณแม่ที่บ้านนะจ๊ะ เมื่อก่อนที่บ้านเปิด ร้านอาหารเนาะ ตอนสมัยเราเรียน แล้วเวลาแม่ทำอาหารชนิดไหนอะไรเงี้ยน้าน้อยจะ ไปนั่งคุยกับท่านเป็นเพื่อน แล้วก็จะจำหลักสูตรจำสูตรเพื่อนมาอะไรเงี้ยนะ พอเสร็จแล้วปุ๊บแบบมันก็เหมือนเป็นวิชาติดตัวเราเน่ะเพื่อนๆน้าน้อยก็จำมาโดยตลอดแต่แม่น้อยจะเก่งเรื่องอาหารอีสานนะคะ อาหารลาวคุณยายจะเก่งมากมีเทคนิคนู่นนี่นะคะ แต่ว่าน้าน้อยเนี่ย พอเรียนจบแล้วก็ไปทำงานกรุงเทพแล้วก็ย้ายไปอยู่ภาคใต้ใช่ไหมคะ โอกาสจะได้กินอาหารอีสานก็มีน้อยก็เลยกินอาหารได้ทุกภาคเลย ภาคกงภาคกลางอะไรก็กินได้หมด ภาคใต้ภาคเหนืออะไรกินได้หมดน้อยบ่ฮินะจ๊ะ international อาหารฝรั่งก็กินได้หมดทุกประเทศ <laughs> ไม่ได้เป็นคนที่กินยากอยู่ยากนะจ๊ะ กินง่ายอยู่ง่าย แค่ว่าเลือกอาหารที่มันมีประโยชน์กับเรานิดนึงอะนะ บางครั้งบางทีกินส้มตำปลาร้าส้มตำปลาร้าตลอดนะ มันเป็นความชอบเลยนะ ปลาร้ามันก็กลายเป็นอาหารสากลเป็นอินเตอร์ไปแล้วใช่ไหมเพื่อน แต่ว่าบางทีเรากินบ่อยๆติดกันมันก็มีผลต่อสุขภาพ นั่นก็ต้องเว้นๆบ้างอะไรเงี้ย มะละกอมีติดบ้านไม่เคยขาดนะคะ ยกเว้นวันไหนเราขี้เกียจตำเองเงี้ย เราก็ไปให้ร้านประจำเขาตำให้ แต่ถ้าน้อยๆขยันนี่ ส้มตำที่น้อยทำคลิปนี่ ส่วนใหญ่เป็นน้อยๆทำเองแค่นั้นนะจ๊ะ อร่อยมากไม่ได้โม้ <laughs> มาบ้านน้อยเออ มากินน้ำกันหน่อยสิ ทำให้กิน <laughs> ถ้ามีเวลา ตั้งแต่มีคนป่วยให้ดูแลเนี่ย การจะเข้าครัวและประกอบอาหาร เองแต่ละทีก็ไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะ บางครั้งก็เอาสะดวกซื้อเข้ามาบ้างอะไรเงี้ย ใช่ เหลือนิดนึงเราจะไปกินหลังไมค์จวดจ้าดฟาดบึ้มสามรสพบเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เลิฟๆ บ๊ายบาย